ถ้าคุณดู headline ของสำนักข่าวอื่นอย่างเช่นนี่ผมกระโดดให้มันมีความหลากหลายเนี่ยไปที่อย่างเช่น อาร์ ที อาร์ ที เนี่ยอย่าคิดว่ารัสเซียเขาจะมาแนว pro ฮามาสนะฮะไม่ใช่นะฮะ คือในมุมหนึ่ง อาร์ ที เขาพาดหัวว่าชาวปาเลสไตน์ช็อกกับการตอบโต้ของอิสราเอลแต่ว่า ถึงแม้ว่าอิสราเอลเป็นพันธมิตรทางด้านความมั่นคงของสหรัฐอย่าลืมไปว่าการปฏิบัติภารกิจในแบบที่พุ่งเป้าไปที่พลเรือนแบบที่ ยิงคนที่ไปดูคอนเสิร์ตหรือจับกุมผู้หญิงไว้เป็นตัวประกันเนี่ยพฤติกรรมของฮามาสในรอบนี้เนี่ยผู้นำของหลากหลายประเทศไม่ว่าจะอยู่ขั้วไหนเนี่ยเขาก็ประณาม ถึงแม้ว่าเขาเขาเขาเห็นใจชาวปาเลสไตเนียนหรือไม่ได้เห็นด้วยกับภารกิจ ของกองทัพของอิสราเอลทั้งหมด แต่ว่าพฤติกรรมของฮามาสเนี่ยเป็นพฤติกรรม ซึ่งสร้างความเอือมระอากับผู้นำโลกหลายประเทศนะครับต่อให้เป็นขั้วซึ่งไม่เอาฝั่งสหรัฐ headline ของ อาร์ ที ก็จะเน้นไปที่ว่าตกลงแล้ว พลเมืองที่เขาไม่ได้ร่วมรบกับฮามาสด้วยแล้วก็อาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับวิถีในการปฏิบัติของฮามาสเนี่ย เขาก็ช็อกกับการตอบโต้นะฮะ We are completely shocked by the damage การตอบโต้ของอิสราเอลนั้นแรงและหนักและต่อเนื่องและจะมีมากกว่านี้อีกอย่างแน่นอน เสร็จแล้วถ้าคุณกระโดดไปดูอย่างอัลเจซีรานะครับอัลเจซีราเนี่ยเขาเป็นของกาตาร์นะฮะ เขาไม่ได้เอาด้วยกับนโยบายต่างประเทศหรือนโยบายทางการทหารของอิหร่านนะฮะหรือของเลบานอนนะฮะคือคือกาตาร์นี่คือกาตาร์นะเขาค่อนค่อนข้างอิสระใน ในในส่วนของเขาแล้วอัลเจซีราเองก็มีกองบกซึ่งค่อนข้างอิสระจากกาตาร์ด้วย ก็อัลเจซีราเขาก็เน้นย้ำความหนักแน่นของการตอบโต้จากทางฝั่งอิสราเอล เข้าใจดีว่ามีความพยายามที่จะชี้ให้เห็นว่าอิสราเอลนั้นโจมตีกลับในแบบที่หนักแน่นมากและเผลอๆมากไปกว่าสิ่งที่ฮามาสทำ แต่อย่างไรก็ดีก็อย่าลืมว่าฮามาสเองเนี่ยเขาได้จับกลุ่มตัวประกันซึ่งเป็นพลเมืองของหลากหลายประเทศไว้ เขาจับกลุ่มตัวประกันซึ่งเป็นพลเมืองชาวอิสราเอลปาเข้าไปเนี่ยเป็นร้อยคน แต่มันมีพลเมืองประเทศอื่นซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเนี่ย ก็ถูกจับกลุ่มตัวไปด้วยเป็นตัวประกัน แล้วตามที่ Wall Street Journal รายงานเนี่ยมันทำให้ภารกิจในการสู้รบในรอบนี้ของอิสราเอลนั้นเป็นเรื่องซึ่งไม่ง่ายเลย เพราะว่าฮามาส จับกลุ่มตัวประกันไว้อยู่ ความพร้อมในการใช้ความรุนแรงในแบบที่เป็น total war เนี่ย ยังไงยังไงอิสราเอลก็ยังยับยั้งอยู่เพราะว่าตัวประกันที่ฮามาสได้จับไปมีมากกว่าหนึ่งร้อยคน นอกเหนือไปจากนั้นนะครับนอกเหนือไปจากนั้นรายงานของ Wall Street Journal นะครับน่าสนใจ Wall Street Journal เนี่ย เขาร่ายยาวเลยว่าเจ้าหน้าที่ความมั่นคงอิหร่าน เป็นตัวการในการช่วยฮามาสในการโจมตีในครั้งนี้ อิหร่านนั้นไฟเขียวหรือ green light นะหรือ green lit gave the green light ได้แก่การปฏิบัติการในรอบนี้ กลุ่มติดอาวุธฮามาส ก่อปฏิบัติการในรอบนี้เนี่ยมีการประชุมนะฮะร่วมกัน ที่กรุงเบรุตประเทศเลบานอนมาก่อน อ้างอิงจากแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่ระดับสูงของฮามาสและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของฮิสบอลเลาะห์ที่เลบานอนเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธอีกกลุ่มนะที่เตหะรานสนับสนุนเนี่ย Wall Street Journal ชี้ ว่ารายละเอียดของการปฏิบัติการในรอบนี้ถูกทำให้สมบูรณ์ระหว่างการประชุมไม่กี่ครั้งซึ่งเกิดขึ้นที่กรุงเบรุตประเทศเลบานอน ซึ่งมีผู้ที่เข้าร่วมการประชุมได้แก่ เจ้าหน้าที่กองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามหรือ ไอ อาร์ จี ซี Islamic Revolutionary Guards Corps ของอิหร่าน รวมถึงตัวแทนของกลุ่มติดอาวุธที่เตหะรานให้การสนับสนุนอีกสี่กลุ่ม รวมถึงกลุ่มฮามาสที่ควบคุมฉนวนกาซาอยู่ แล้วก็มีกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ นะฮะที่ที่อยู่ที่เลบานอน แล้วก็มีกลุ่มปีกการเมืองในเลบานอน อื่นๆเข้าร่วมในการประชุมในรอบนี้ด้วย เจ้าหน้าที่ระดับสูงฮามาสเขายืนยันว่าทางกลุ่มวางแผนโจมตีด้วยตนเอง ในขณะที่ โฆษก ทูตอิหร่านประจำสหประชาชาติบอกว่าเตหะรานอยู่เคียงข้างกับการกระทำของของกาซาแต่ไม่ได้สั่งการไม่ได้สั่งการฮามาสให้ปฏิบัติการเช่นนี้ ในขณะเดียวกันนะครับ Wall Street Journal ก็ยังรายงานได้ว่าอิชเมล ควานี หัวหน้า ไออาร์
سبک و سیاق ما با سبک و سیاق دشمن کاملا متفاوته.
จี ซี นะครับ แล้วเป็นคนซึ่งเคยเป็นมือขวาคอเซม ซาลูเมนีเนี่ยนายพลที่โดนโด รนสหรัฐ
همه جایم لازم نیست ما مباشرتا حضور داشته باشیم.
สังหารในปี สองพัน ยี่สิบ เนี่ย อิชมาเอล คานีเนี่ยหัวหน้า
اونجایی که لازم باشه
ไอ อาร์ จีซี คนใหม่เนี่ยนะฮะ
از درون خانه های خودشون و اونهایی که در کنار دستشون هستن
ปรากฏว่าหลังจากที่ขึ้น ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองกำลังคุดส์ฟอร์สแล้วเนี่ยเป็นกองกำลังชนชั้นนำทหารที่ใหญ่สุดในอิหร่านเนี่ย
حتما زمینه انتقام رو فراهم می‌کنن و
เป็นอยู่ภายใต้การ บังคับบัญชาโดยตรงของ
انتقام می‌گیرن بدون که اصلا ما حضور داشته باشیم.
ผู้นำสูงสุดของ อิหร่านเนี่ย
شما
ตัวแทนกลุ่มนี้เนี่ย
به مسیر حق اهانت کردین،
เกี่ยวข้องกับการหารือกับบรรดาผู้นำของกลุ่ม
به وجدانهای بیدار انسانها حمله کردین.
ทั้งฮิสบอลเลาะห์ที่เลบานอนแล้วก็ ฮา มาสจากฉนวนกาซาซึ่งปฏิบัติการที่อิสราเอลในรอบนี้
ادب داریم به محضر
การเข้าร่วมการประชุมในรอบนี้
مبارک صدیقه کبرا فاطمه زهرا سلام الله علیها و شهید عالی مقام
มีผู้นำฮิสบอล เลาะห์เซเยด ฮัสซาน นาสราลาเข้าร่วมด้วย
شهید سلیمانی جلودار جبهه مقاومت
นะแล้วก็ มีผู้นำกลุ่มจิฮาด
و شهدای عالی مقام جبهه مقاومت
ไซยาอัลนะฮะ นาคาราลาและหัวหน้ากลุ่มฮามาสเข้าร่วมประชุม
و سلام مجدد داریم به محضر
ด้วย นั่นคือ story
خانواده های محترم.
นะ มีความน่าเชื่อถือไหมมากทีเดียว Wall Street Journal แต่จริงๆแล้วการที่อิหร่านหนุนฮิสบอลละและฮิสบอลละอาจจะเข้ามาช่วยในสงครามนี้ และการที่อิหร่าน back หรือไฟเขียวฮามาส ที่ปฏิบัติการสู้รบกับอิสราเอลอยู่ในรอบนี้ อันนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เป็น เป็นเป็นข่าวใหม่ คนที่ติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องข่าวกรองก็จะทราบเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้อยู่แล้ว คำถามก็คือเหลือเหลือให้เรารอดูว่าเดี๋ยวฮิสบอลละเข้ามาแจมเมื่อไหร่ อิหร่านจะรบโดยตรงไหมคงไม่ อิหร่านรบโดยตรงกับอิสราเอลนี่ก็ ก็จะเละเทะบานปลายยิ่งไปกว่านี้ นะมันก็จะดึงพันธมิตรของอิหร่านเข้ามามีส่วนร่วมในสงครามแล้วก็จะทำให้เป็น สงครามที่ยิ่งใหญ่ในภูมิภาคตะวันออกกลางซึ่งแค่นี้มันก็ใหญ่พอแล้ว ในขณะเดียวกันนะครับในขณะเดียวกันมีบทความซึ่งผมอยากจะอ่านให้ฟังของคุณปรีดีบุญซื่อ ซึ่งคุณปรีดีบุญสู้เขียนลงในไทยพับลิก้า นะครับลงในไทยพับลิก้าโดยที่คุณปรีดีบุญสู้เขา เขาเขียนอย่างนี้นะเขาอ้างอิง The Guardian เขาอ้างอิง The Guardian แล้วเขาบอกว่า บทความ The Guardian ชื่อ Israeli Hamas War What Has Happened and What Has Caused the Conflict เนี่ย คุณปรีดีเขาเขียนอย่างนี้ สาเหตุยังไม่ปรากฏชัดเจนแต่หลายเดือนที่ผ่านมาเกิดความรุนแรงมากขึ้นในเขตเวสต์แบงก์ ระหว่างทหารอิสราเอลชาวยิวตั้งถิ่นฐาน และชาวปาเลสไตน์ ชาวยิวตั้งถิ่นฐานใช้อาวุธโจมตีหมู่บ้านชาวปาเลสไตน์พวกกองกำลัง ปาเลสไตน์ในเวสต์แบงก์ ก็โจมตีทหารอิสราเอล ชาวยิวตั้งถิ่นฐาน นะส่วน กองทหารอิสราเอลก็บุกจู่โจมเมืองของปาเลสไตน์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาชาวยิวบางคนได้เข้าไปสวดมนต์ในบริเวณของสุเหร่าอัลอักษา ในนครเยรูซาเล็มด้วยพื้นที่ที่ชาวมุสลิมเรียกว่าฮาเรมอัลชารีฟ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดอันดับที่สาม รองจากเมกกะและมาดีนะ ที่อยู่ในซาอุดิอาระเบีย นะพื้นที่ดังกล่าวสำหรับชาวยิวเนี่ยคือ Temple Mount ซึ่งก็ถือว่าเป็นที่ที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งของวิหารชาวยิวตามคัมภีร์ไบเบิลด้วย มันก็มีชาวยิวซึ่งรับไม่ได้กับการที่ มีการอนุญาตให้เข้าไปสวดมนต์ในพื้นที่ของอัลอักษา นะเพราะจะเป็นการยั่วยุ พวกฮามาสเองที่เรียกปฏิบัติการโจมตีอิสราเอลครั้งนี้ว่าเป็นการปฏิบัติการ พร้อมกันครั้งใหญ่ว่า Operation Al-Aqsa Deluge ด้วย แต่สิ่งที่เป็นสถานการณ์เบื้องหลังที่เกิดขึ้นมานานแล้วก็คือการที่อิสราเอลและอียิปต์นั้นถูกกล่าวหาในที่นี้นะฮะว่าปิดล้อมฉนวนกาซามานาน สิบหก ปี ที่แทบจะทำลายเศรษฐกิจภายในของดินแดนกาซาและสร้างความยากลำบากในการดำรงชีวิตของคนในกาซา พวกชาตินิยมรุนแรงทางศาสนาที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลอิสราเอลในปัจจุบัน อันนี้ก็โดนกล่าวหานะฮะอิสราเอลโดนกล่าวหาในในในบทความนี้ก็เรียกร้องให้มีการผนวกดินแดนของปาเลสไตน์มาเป็นของอิสราเอลไปเสียเลยกลุ่มฮามาสเลยต้องเตรียมการเรื่องนี้มาเป็นเวลานานแล้วเพราะว่าสะสมความไม่พอใจมาเป็นเวลานาน นะฮะ แต่ยังก็แต่ยังเป็นเรื่องที่มืดมนว่าทำไมหน่วยข่าวกรองอิสราเอลจึงไม่ จึงไม่รู้รับรู้ก่อนว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น การสอดแนมของอิสราเอลในเขตกาซามีอย่างเข้มข้นมากอิสราเอลติดตามทุกการเคลื่อนไหว การสื่อสารและชีวิตประจำวันผ่านอุปกรณ์สอดแนมไฮเทครวมทั้งโดรนที่บินเหนือกาซานอกจากนี้ยังอาศัยข่าวจากสายลับ ความล้มเหลวด้านข่าวกรองรอบนี้สั่นคลอนต่อความเชื่อมั่นของคนอิสราเอล ต่อรัฐบาลและความสามารถของกองทัพอิสราเอลที่จะปกป้องพลเรือนด้วย กลุ่มฮามาสปกครองฉนวนกาซามาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด การโจมตีอิสราเอลครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าฮามาสเป็นกองกำลังที่หลายฝ่ายไม่สามารถมองข้ามความสำคัญ แต่ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจยากที่จะเข้าใจได้เหมือนกันว่าการโจมตีในครั้งนี้กลุ่มฮามาส หรือเขตกาซาเองจะได้จะได้อะไรที่เป็นประโยชน์ในด้านบวกขึ้นมา ที่แน่นอนก็คือว่าอิสราเอลจะใช้กองกำลังทหารที่ทรงพลังทำลายฝ่ายตรงกันข้ามไม่เพียงแต่ในเขตกาซาแต่จะรวมถึงเวสต์แบงก์และเยรูซาเล็มตะวันออกด้วย ปฏิบัติการทางทหารดังกล่าวของอิสราเอลคงทำให้ชาวปาเลสไตน์จำนวนมากเสียชีวิต รวมทั้งบ้านเรือนและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ การจับตัวประกันจำนวนมากไว้ในกาซาทำให้การตอบโต้ของอิสราเอลซับซ้อนและระมัดระวังมากขึ้น กลุ่มฮามาสเองก็มีอำนาจต่อรองมากขึ้นในในปี สองพันสิบเอ็ด ทหารคนหนึ่งของอิสราเอลถูกปล่อยตัวจากกาซาหลังถูกจับไปเป็นเวลานาน ห้า ปี โดยแลกกับการที่อิสราเอลต้องปล่อยตัวนักโทษปาเลสไตน์กว่า หนึ่งพัน คน ในครั้งนี้คนอิสราเอลถูกจับตัวประกันกว่า หนึ่งร้อย คน คงจะต้องแลกกับนักโทษปาเลสไตน์ทั้งหมด ในเรือนจำอิสราเอล บทความนี้ที่ผมอ่านให้ฟังที่คุณปรีดีบุญซื่อเขาแปลมาจาก The Guardian เนี่ย ผมต้องการชี้ให้เห็นว่าสื่อฝ่ายซ้ายในอังกฤษเนี่ยนะฮะ อย่าง The Guardian เนี่ย เขาเชียร์ปาเลสไตน์และเขา anti อิสราเอล นะเพราะฉะนั้นคุณวิเคราะห์สื่อในโลกใบนี้ตอนนี้คุณต้องแยกแยะด้วย มันมีสื่อตะวันตก ซึ่ง นิยมอิสราเอลแล้วก็เชียร์อิสราเอล เต็มๆเลยรอบนี้ ซึ่งอันนี้ก็เยอะ แต่ว่ามันก็มีสื่อดั้งเดิมในโลกตะวันตก ตั้งแต่ฝรั่งเศสยันสหรัฐยันอังกฤษ ที่เชียร์ชาวปาเลสไตเนียนอย่างเต็มที่ แม้กระทั่งเกือบเชียร์ฮามาสก็มี The Guardian เนี่ยเขาใช้วิธีการเขียนบทความหาเรื่องอิสราเอล ทั้งๆที่อิสราเอลเนี่ยเพิ่งถูกกระทำ เขาก็หามุมในแง่ลบเกี่ยวกับอิสราเอลรายงานให้คนที่อ่าน ได้มีความรู้สึกอิน อิ่มเอม คนที่แอบเชียร์ปาเลสไตน์ในฝั่งตะวันตกมีเยอะ แล้วก็แอบเชียร์ฮามาสในรอบนี้ด้วย แต่ว่าเขาไม่สามารถพูดอย่างเต็มปากว่าฮามาสทำในสิ่งที่อยากให้ทำเพราะฮามาสรอบนี้ก็อุกอาจจนเกินไป